สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรค่ะ วันนี้จะมา นำเสนอสูตรยาสมุนไพรสูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งสูตรเนี้ย ได้ทราบมาจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านขอไม่เปิดเผยนามแล้วก็ชื่อวัดนะคะ ท่านอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วท่านต้มยาสมุนไพรสูตรเนี้ย รักษาผู้ป่วย โรคระบาด ที่กำลัง เกิดการระบาดขึ้นอย่างมากมายในขณะนี้นะคะ เหตุที่ท่านขอไม่เปิดเผยชื่อ เพราะว่า คือเรื่องแบบเนี้ยคนเชื่อก็เชื่อ คนไม่เชื่อ ก็จะพูดไปอีกอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งณขณะเนี้ยท่านก็ค่อนข้างที่จะเต็มมือของท่าน คือต้องต้มยาเนี่ยให้ผู้ป่วยและชาวบ้านที่อยู่รอบๆบริเวณวัดเนี่ย ประมาณวันละ3หม้อแขก เพราะฉะนั้นก็เลยขอสงวนชื่อท่านไว้เพื่อที่เราจะไม่ได้ไม่ไปให้ท่านแบกภาระ มากเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสูตรยาเนี่ย ก็ไม่ถือว่าหายากนักนะคะ เหมาะสำหรับใครที่รู้จักไม้ต้นนี้ ก็สามารถที่จะต้มดื่มได้ ท่านบอกว่าใช้ได้ทั้ง ป้องกันและใช้รักษาก็ได้นะคะ สูตรยาของท่านน่ะง่ายมากค่ะ ก็คือใช้ใบมะกา1ขยุ้ม 1ขยุ้มก็คือ1กำมือใหญ่ๆนะคะ คือเราเลือกเอาใบ อาจจะเป็นใบ กลางๆอะค่ะ ไม่เอาใบอ่อนมากเกินไป ขยุ้มมือหนึ่งเลย ก็คือกำใหญ่ๆกำหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ใช้ข่า หั่นข่า7แว่น 2อย่างนี้เท่านั้นนะคะ เอามาใส่น้ำพอท่วม ต้ม3เหลือ1ถ้ากินเพื่อป้องกันรับประทานครั้งละ1เป๊ก เป๊กเหล้าอะนะคะ ก็ประมาณนั้น อาจจะประมาณ1/3ของแก้วกาแฟเล็กปกติ ก็กินวันละ1ครั้งเพื่อป้องกัน แต่ถ้ากินรักษาท่านก็จะให้ญาติโยมหรือผู้ป่วยรอบบริเวณวัดน่ะ กิน3เวลา ส่วนใหญ่ยาสมุนไพรเราจะกินก่อนอาหารนะคะ ท่านก็จะให้ผู้ป่วยกิน3เวลาก่อนอาหาร แล้วประมาณ 3-4 วัน ผู้ป่วยที่เคยตรวจเจอเชื้อก็จะไม่เจอเชื้อ เราขอบันทึกไว้เป็นอีกหนึ่งตำรับสมุนไพรชาวบ้านที่เขาใช้รักษาดูแลตัวเอง และตำรับนี้ที่เราเลือกมาเพราะว่าสมุนไพรทั้ง2ตัวเนี้ย ไม่มีอันตรายอะไร คือการกินเนี่ยก็กินแค่ตามขนาดที่เขาระบุเอาไว้นะคะ อย่าไปกินเข้มเกินแล้วคิดว่ายิ่งเข้มยิ่งดีไม่ใช่นะ เราก็กินแต่พอเหมาะพอควร มันถึงจะเป็นยา ถ้าเกินจากนั้นมันจะเป็นพิษ เพราะว่าร่างกายเราขับออกไม่หมด มันเกินจากที่จะเอาไปรักษากัน มันจะเหลือส่วนเกินตกค้างในร่างกายเราอาจจะเกิดพิษได้ แต่เรานำเสนอสูตรนี้เพราะว่าใบมะกาถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยสูงมาก เพราะสามารถใช้ในเด็กได้ สมุนไพรอะไรที่ใช้ในเด็กได้ในคนท้องได้ แปลว่าสมุนไพรนั้นมีความปลอดภัยสูง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือข่านะมันก็เป็นเครื่องแกงเป็นอาหารเครื่องเทศที่ใช้ในบ้านอยู่แล้ว สูตรนี้เราถึงตัดสินใจที่จะนำเสนอเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือก อันตรายของสูตรนี้มีอยู่อย่างเดียวคือถ้าเราไม่รู้จักต้นมะกา ด้วยความที่มะกาเนี่ยเป็นไม้ที่ไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรมากนัก ถ้าคนไม่ชินอาจจะรู้สึกเหมือนว่ามันคล้ายกับใบน้อยหน่าด้วยซ้ำนะคะ แล้วแต่ว่าเราเคยเห็นใบอะไร คล้ายใบน้อยหน่า คล้ายใบคูณ แต่ว่าคนที่เขามีความรู้จักต้นนี้ดี เขาก็สามารถแยกได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นอันตรายจากสูตรนี้อย่างเดียวก็คือใช้ไม่ถูกต้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่รู้จักต้นมะกาแล้วไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือคุณพ่อคุณแม่ที่รู้จักต้นเนี้ย ไม่แนะนำให้ไปหาเก็บเองตามธรรมชาตินะคะ เพราะมันอาจจะผิดต้น แต่เราสามารถใช้แบบแห้งได้ด้วยการถามร้านขายยาไทยน่าจะมีทุกร้าน พระอาจารย์บอกว่าใช้แบบสดก็ได้แบบแห้งก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้อะอยากให้ใช้แบบสด แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มั่นใจว่าต้นที่เรามีมันใช่หรือไม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านแถวบ้านก็ไม่มีใครรู้จักอย่างเงี้ย ก็สามารถเลี่ยงไปใช้แบบแห้งได้ในอัตราส่วนเดียวกันนะคะ ก็คือ1ขยุ้มมือนะคะ พระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังว่าสูตรเนี้ยก็ได้มาจากพระอาจารย์ของพระอาจารย์อีกทีหนึ่ง แล้วท่านก็มาคิดว่าเผื่อมันจะเอามารักษาโรคนี้ได้ ท่านก็เลยลองฉันด้วยตัวเอง ท่านบอกว่ารสชาติเนี่ยพอฉันได้ คือไม่ได้ถึงกับยากอะไร แล้วก็ปรากฏว่าญาติโยมที่ฉันน่ะ ไอ้ที่เอาไปกินกันน่ะ ก็มีอาการดีขึ้นทุกราย ท่านก็เลยอยากจะเผยแพร่เป็นวิทยาทาน แต่ในขณะเดียวกันท่านก็ขอเผยแพร่แค่สูตรยาสำหรับใครที่สนใจแล้วก็เชื่อในตำรับยานี้ก็ลองเอาไปทำกินกันดู ก็ขออนุโมทนาบุญกับความเมตตาของพระอาจารย์ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของใบมะกาในรายละเอียดกันสักนิดหนึ่ง ต้นมะกานะครับ ถือเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่มีความสูง 5-10 เมตร กิ่งของมันจะแผ่กว้างออก คือถ้าโดยในธรรมชาติน่ะ เป็นไม้ที่ขยันแตกกิ่งแล้วก็แตกใบดีมากๆค่ะ เป็นไม้เลี้ยงง่ายมาก เปลือกลำต้นเขาก็เหมือนไม้ต้นอื่น เขาพอต้นแก่ก็จะมีเปลือกลำต้นเป็นสีน้ำตาล รูปใบจะเป็นใบรี ปลายใบมนใบเดี่ยวเรียงสลับ คือ มันก็เหมือนใบไม้ทั่วๆไปอะค่ะ ใบรีแบบนี้ ปลายใบมนประมาณนี้ โคนใบสอบประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆที่จะฟันธงได้อย่างหนึ่งก็คือเขาต้องเรียงสลับแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ไปเห็นเรียงคู่ขนาน อันนั้นก็ผิดต้นแน่นอนละนะคะ ก็จะเป็นจุดสังเกตปลีกย่อยที่เราก็ต้องเอามาอาศัยประกอบกัน คือต้องดูทั้งลักษณะเปลือกต้น ลักษณะใบ ลักษณะการเรียงกันของใบ ลักษณะดอก ลักษณะผล เราต้องเอาจนแน่ใจว่ามันใช่เนาะ ไม้ทุกต้น จะต้องดูจนแน่ใจ ถ้าเราไม่มีผู้รู้อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย เราก็ต้อง ค่อยๆศึกษาจนแน่ใจ อันนี้คือเรียงสลับนะคะ เมื่อไหร่ที่ออกเป็นคู่ตรงกันข้ามนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ จะไม่ใช่ต้นมะกาแล้ว ที่หลังใบจะเป็นสีเขียวเข้ม หลังใบคือด้านนี้ คือด้านหน้าใบนะคะ ขอโทษ ด้านใบเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็หลังใบจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ใบอ่อน ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อันนี้ใบอ่อนของเขา แล้วก็ ขอบใบจะเป็นคลื่นเล็กน้อย เราจะเห็นความเป็นคลื่นของเขาเนี่ยนะคะ ความเป็นคลื่น เดี๋ยวดูซิขอบใบเรียบหรือขอบใบจัก ต้องถือว่าขอบใบเรียบนะคะ แต่ว่ามีความเป็นคลื่น แต่ทีนี้มันต่างกันตามภูมิภาคหรือต่างกันแต่ละต้น บางต้นอาจจะไม่รู้สึกถึงความเป็นคลื่นให้เราเห็นก็มี นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าต้องอาศัยความชำนาญของ คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านรู้จักต้นมะกาดีให้ท่านชี้ต้นให้ไม่มั่นใจอย่าใช้นะคะ ที่เรากังวลมากคือการใช้ผิดต้นนะคะ ยอมสั่งของใบแห้งของร้านยาไทย ก็จะปลอดภัยกว่า พวกนี้ติดลูกง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ด้วย เมล็ดเขาก็จะติด ต้นสูงสักไม่เท่าไหร่อ่ะ เนี่ย จากนี้อีกนิดเดียว ก็จะเริ่มติดผลละ ทีนี้มาดูสรรพคุณหลักๆของต้นมะกานะคะ มีระบุเอาไว้ว่าแก้กระษัยไตพิการถอนพิษไข้เนี่ย ตรงนี้น่าสนใจมาก ฟอกโลหิต คือโลหิตของคนนะ ถ้ามันดีสักอย่างมันก็นำพาออกซิเจนไปได้ดี คนที่มีปัญหาแล้วก็เกิดอาการรุนแรงก็คือภาวะ เลือดขาดออกซิเจน หรือร่างกายขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้นถ้าสมุนไพรอะไรที่มีสรรพคุณในการฟอกโลหิตทำให้โลหิตสะอาดขึ้น สามารถที่จะขนส่งออกซิเจนไปได้ดีขึ้น โอกาสที่เขาจะรอดปลอดภัยมันก็ต้องมีมากขึ้น ร่างกายเขาจะสามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันและเยียวยาตัวเองได้ นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณในการขับลม เป็นยาระบาย ขับเสมหะ ขับโลหิต สมานลำไส้ ส่วนที่ใช้ทำเป็นยานั้นใช้ทั้งใบรากเปลือกลำต้นและแก่นของลำต้น แต่ในสูตรนี้คือใช้ใบอย่างเดียวนะคะ เราก็อยากให้เข้าไปอ่านหรือค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม แต่สูตรเนี้ยอย่างที่บอกแล้วว่าพิจารณาจากที่มีความปลอดภัยสูง เราก็เลยเอามานำเสนอ มีงานเขียนชิ้นหนึ่งที่อยู่ใน 2ID นะคะ ใน Inten เขาเล่าประสบการณ์ของเขาให้ฟังว่าในสมัยเด็กๆ ผู้เขียนเคยป่วยและมีไข้สูง สมัยนั้นหากป่วยในตอนกลางคืนจะไปหาหมอก็ลำบาก ปู่ของผู้เขียนได้นำใบของต้นมะกามาอังไฟจนแห้งกรอบนำไปใส่หม้อต้มพร้อมกับเปลือกของต้นมะกา คือโดยธรรมชาติสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการระบายอะค่ะ สิ่งที่เขาจะระวังกันก็คือเรื่องของการไซท้อง การไซท้องคือเหมือนกับปวดท้องจะถ่ายอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันไม่มีอะไรจะออกแล้ว แต่มันยังมีอาการปวดมวนท้อง นั่นคืออาการไซท้อง ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะฆ่าพิษด้วยการที่เอาไปเผาไฟหรือไปอังไฟให้มันกรอบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุมเห็ดเทศหรืออะไรใบส่วนใหญ่ทุกชนิดนะคะ หรือว่าจะเป็นมะขามแขกอย่างเงี้ย จริงๆแล้วก็คือไปคั่วไฟเพื่อป้องกันอาการไซท้อง หรือว่าจะแก้การไซท้องด้วยพวกเนี้ยค่ะ ขิงข่าทั้งหลายเนี่ย ก็คือจะแก้อาการไซท้องของสมุนไพรที่เป็นยาระบายได้ เพราะว่ามะกาส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นยาระบายเนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะใช้เปลือกของต้นมะกา แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาป้อนให้ผู้เขียนดื่มเป็นระยะระยะ รสชาติก็จะขมปนเฝื่อนนิดๆ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงอาการไข้ก็ลดลง จากนั้นอีก2วันก็หายเป็นปกติ โดยไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งการดื่มน้ำใบมะกานี้ นอกจากจะช่วยถอนพิษไข้แล้วยังช่วยขับเสมหะเป็นอย่างดี และยังมีสรรพคุณในการฟอกเลือดอีกด้วย ครั้งหนึ่งพ่อของผู้เขียนเกิดอาการลำไส้อักเสบไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วพอกลับมาที่บ้านก็เกิดอาการกำเริบอีก ปู่จึงได้นำเปลือกของต้นมะกามาทุบให้แหลกเอาไปอังไฟอยู่พักหนึ่งจนเปลือกไหม้ จากนั้นจึงนำมาต้มเป็นยาให้พ่อผู้เขียนดื่มติดต่อกัน3วันจนอาการอักเสบนั้นหายไป และไม่กลับมาเป็นอีกเลย ก็ขอขอบพระคุณผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าสมุนไพรดีๆ ซึ่งอาจจะเป็นไม้ข้างทางของใครหลายๆคน เขาจะสูญหายไปโดยเปล่าประโยชน์ ทั้งที่จริงๆแล้วเขาสามารถที่จะมีประโยชน์ในการช่วยเหลือชีวิต แล้วก็ลดความทรมานจากการเจ็บไข้ได้ป่วยได้เป็นอย่างดีทีเดียว ผู้เขียนนี้ท่านก็มีนามปากกานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ขออนุญาตท่านก็เลยขอแค่เป็นประสบการณ์บอกเล่าเพิ่มเติม รวมไปทั้งสูตรตำรับยาหลักของพระอาจารย์นะคะ ที่ใช้ใบมะกานะคะ 1 ขยุ้มมือก็คือ 1 กำมือใหญ่ๆ ร่วมกับ ข่า 7 แว่น เราคิดว่าข่าเนี่ยใช้ 2 ประโยชน์ คือตัวข่าเองอ่ะก็มีสรรพคุณในการต้านพวกจุลิน เขาเรียกว่าอะไร จุลินเขาเรียกว่า ต้านจุลชีพอยู่แล้ว คือพวกสัตว์เล็กๆที่ทั้งที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ในร่างกายเนี่ย แล้วก็ข่าเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีรสร้อนหรือมีธาตุไฟ เพราะฉะนั้นการช่วยเสริมธาตุไฟก็คือทำให้สมุนไพรที่ใช้ประกอบในตำรับสามารถ ส่งผ่านเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดี หรือจะเรียกว่าเป็นตัว carrier ก็ได้ เป็นตัวนำพาก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งในความเป็นเผ็ดร้อนของข่าก็จะไม่ต่างไปจากขิง คือช่วยบรรเทาอาการไซท้องที่เกิดจากสมุนไพรที่เป็นยาระบาย อันนี้คือในความเข้าใจของตัวเองนะคะ ว่าการใช้ข่าประกอบเนี่ยน่าจะได้ 3 ประโยชน์ อันนี้ก็คือประโยชน์จากสรรพคุณของข่าโดยตรง ประโยชน์จากการที่ข่าเป็นธาตุไฟที่ช่วยนำพาสารสำคัญ คือสารของใบมะกาในการถอนพิษไข้เข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยป้องกันอาการไซท้องจากการใช้สมุนไพรที่มีสรรพคุณในการเป็นยาระบายนะคะ คนโบราณพูดเอาไว้อยู่แล้วค่ะว่ารักษาไข้อย่าเสียดายขี้ เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเป็นยาระบายทุกๆตัวเนี่ยก็คือการถ่ายพิษไข้พิษอักเสบพิษที่ไม่ดี ออกมาจากตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการถ่ายออกบ้างเนี่ย ร่างกายก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการขับพิษ นอกจากขับออกทางปัสสาวะแล้วก็ขับออกทางเหงื่อ การขับถ่ายอุจจาระก็คือการขับพิษที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายอีกช่องทางหนึ่งทำให้อาการไข้อาการรู้สึกไม่สบายในตัวมันก็จะดีขึ้นนะคะ ก็ขอฝากสูตรนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ด้านล่างของคลิปในรายละเอียดของวิธีต้มและวิธีรับประทาน แล้วก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าของสูตรมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าต้องมั่นใจว่าเรารู้จักต้นมะกาจริงๆ ถึงจะใช้แล้วก็ ไม่ต้องถ่ายรูปมาถามผู้เขียนนะคะ ไม่ต้องถ่ายรูปมาถามเรา เพราะว่าถ้าเราเห็นแค่รูปเราคงไม่สามารถฟันธงได้ เพราะว่าต้นมะกาเอกลักษณ์ของเขาน้อยแล้วเราก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ คือเราต้องเห็นต้นจริงทั้งต้นเราถึงจะพอสรุปได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทางออกของคนที่ไม่รู้จักใบมะกาแต่อยากใช้สูตรนี้ นะคะ หลังจากหาผู้รู้ที่รู้จริงไม่ได้เนี่ย ก็คือซื้อใบมะกาแห้งที่มีขายตามร้านขายยาไทยค่ะ มั่นใจว่าทุกร้านมี เพราะว่าเป็นสมุนไพรหลักๆที่ใช้ในหลายๆตำรับเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ต้นปลูกเพื่อ ให้เป็น ไม่ให้สูญพันธุ์รักษาอนุรักษ์ไว้เพราะเป็นไม้ที่มีประโยชน์เนี่ยก็ทักกันเข้ามาได้ใน ID Line ที่จะปรากฏอยู่ด้านล่างของคลิปนะคะ อาจจะปลูกถวายที่วัดต่างๆ หรือว่าอาจจะปลูกไว้ในชุมชนในที่สาธารณะหรือปลูกไว้ตามบ้านเราถ้าพอมีที่ ก็ถือเป็นการอนุรักษ์สมุนไพรที่ทรงคุณค่าต้นหนึ่ง วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องของ สูตรตำรับยา ชาวบ้านนะคะ สูตรตำรับยาของพระอาจารย์ที่ใช้รักษา โรคร้ายที่ระบาดอยู่ณตอนนี้อีกสูตรหนึ่ง ถ้าใครมีสูตรเด็ดๆดีๆที่ใช้สมุนไพรที่หาได้ง่ายและไม่เป็นอันตราย ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลตัวเองนะคะ ในยามที่ทุกอย่างมันยังไม่ทันคล่องตัวนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้นพบยารักษาเรื่องของวัคซีนอะไร เราก็สามารถที่จะเอาสมุนไพรใกล้ตัวมาบำบัดอาการ ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันได้ วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องของ ต้นมะกาในสูตรตำรับยาของพระอาจารย์ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากค่ะ